ครับแม่
อยากถามอยู่ ถามเบิ่งจิตเบิ่งใจมันเป็นจั่งใด
ถามว่าจิตเบิ่งใจจั่งใดครับ
เอาใจมันอยู่นำเจ้าของบ่เดี๋ยวนี้ มันนิ่งบ่หรือมันเสื่อนมันเวินไปทางใดบ่
นิ่งครับใจนิ่ง
นิ่งแน่นอนแล้วมันบ่
แน่นอนครับ
ปีกายนี่กูไล่จับเอาคือเอียน กูเลยย่านมันเป็นคือปีกายนี่
บ่เป็นครับแม่บ่เป็น
ตั้งใจใช้ทั้งล่ำหน่อยหลายซ้ำไหน
ตั้งใจอยู่ครับ
ย่านเวินย่านเวินไปโอ้ยคณะนั้นดีก็นี่สิไปพุ่นคณะนี้ดีก็นี่สิไปพุ่น แลนพุ่นแลนพี่บ่หัวใจมันนอนอยู่น้ำเจ้าของบ่ให้ย่ำขึ้นมันออกหาลองใจอ่ะ
ไปได้ยิน บ่บ่ได้ไปใดเลยครับแม่
บ่ลองแม่นบ่
ไปได้ยินมาแต่ไสนี่บ่ไปได้ยินมาแต่ไสแม่
เอา กะถามเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ หาจะมันเป็น ย่านมันลองคนเฮาแต่เก่าเนี่ยคันคันอายุซ้ำนี่หรือเป็นบ่าวซ้ำนี่ มันหลายแนวเด้
ครับ
ผู้จังหนึ่งก็อยากได้เมีย
อืม
ผู้จังหนึ่งก็อยากได้ผัว
อ่ะ
ผู้จังหนึ่งก็อยากรวยผู้จังหนึ่งก็อยากเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นใจมันบ่อยู่กับหมอง บัดโอ้ยมาอยากดังแท้เนาะอยากแลนไปพุ่นเด้คือสิดังอยากแลนไปพี่เด้คือสิดัง มันคิดบ่แนวนี้
ก็อันเรื่องว่าอยากดังบ่นี่บ่ค่อยคิดแต่ว่าอยากรวยบ่น่ะคิดอยู่
อยากรวย
อยากรวยน่ะคิดอยู่
เอามันกับสุคนน่ะละเว้าเรื่องอยากรวยเฒ่าแก่ตายก็ยังอยากรวยอยู่ในคนมันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นอยากรวยเฮาก็ต้องหา เฮาต้องหาเอาร้านค้าเป็นจังไดซั่นร้าน
ก็เรื่อยๆครับมันบ่ทันได้
ขายดีบ่
ก็พอได้ขายแต่ก็บ่ทันดี
มีคนขายให้บ่
มีครับมี น้องแล้วก็แม่กับน้าสามคน
โอ้เดี๋ยวนี้ในใจคิดไว้ว่าเสียงร้องเพลงหยังคิดว่าโชว์นี่สิโชว์อิหยังที่ประทับใจคนที่สุดให้กระซากจิตใจผู้ฟังนี่นั่งอยู่ที่นี่เด้อฮือนะบ่สิคิดบ่
ก็คิดอยู่ครับแต่ว่า
คิดว่าสิเอาเพลงอีหยังมันจังสิกระซากใจคนได้
ก็เบิ่งอยู่ครับว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นกำลังคิดว่าสิเอาเพลงเพลงเพลงลูกทุ่งหรือสิเอาเพลงลูกทุ่งหมอลำจั่งซี้กำลังกำลังเลือกกันอยู่สองอย่างครับ
เลยเลยเรียกอยู่อย่าเรียกซาเลยเด้อเรียกซาหลายหนึ่งจัดอุปกรณ์ไม่ทัน
แม่น
เฮ็ดนู่นนี่นั่นบ่ทัน
แล้วแม่คิดแม่ให้บ่ครับแม่แม่มีคิดไว้บ่
แม่บ่ทันคิดเพราะว่าต้องให้ลูกเลือกเอง
อ๋อให้เลือกเอง
เธอมันไอคิวสูง
นี่
ใครจะไปเลือกให้ไม่ได้ บางที่เลือกให้แล้วเธอบ่ชอบ คันเป็นลูกฝรั่งน่ะมันไอคิวสูงมาแลนน้ำยาก เพราะว่าขี่แต่เครื่องบิน มันบ่ได้ย่างน้ำขี้ดิน รถเก๋งก็ต้องขี่หรู
ก็ ตอนนี้คือมื้อนี้สิไปบอกกับกับครูอยู่ว่าว่าครูเฮ็ดเฮ็ดเพลงเพลงช้าหลายบ่คันเพลงช้าหลายผมก็สิบ่เอาเพลงช้าเพราะมันสิไปมันสิไปชนกัน
ๆอยากได้เพลงเร็ว
ครับก็สิเอาเพลงเร็วแต่คันว่าครูเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพลงช้าหลายผมก็สิเอาเพลงช้าเพราะว่าเพลงช้านี่มันซึ้งกว่า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คู่เฮามันมีอยู่ห้าคู่เด้ หนึ่งคู่นลินทร์สองคู่ชลินสามคู่นุ้ย สี่คู่แจ็ค
กินหลายสิบ่
ห้าคู่น้อย
ครูนัท
หกคู่นัดหกคู่ ปีนี้มีหกคู่
อีกใจหนึ่งก็อยากร้องเมดเล่ย์ลำลำ ลินจังซี่แบบออกมาแล้วลำขึ้นมาเกินมาแล้วเป็นลำเพลินยาวฟ้อนยาว
ลำเพิ่นยาวฟอน
จากสองจากสองเพลง
ถ้าลำเพิ่นยาวฟอนเธอคือบ่ทองก่อนลำเพิ่นที่มันเป็นของตัวเอง ที่แม่เขียนขึ้นมาเป็นของเราเอง
เนี่ยครับ
ถ้าเราอัดขึ้นมามันจะเป็นเพลงของเรา
แล้วแล้วไอ้แดนเซอร์
ไม่ได้ใช้ของคนอื่น
แต่เพราะว่าฟังอยู่นี่มันผมได้ยินเพลงช้าหลายเพลงเลยแต่ที่ครูซ้อมอยู่นี่แต่ผมบ่รู้ว่าว่าผู้ใดร้อง
เนี่ย
แต่เพลงช้าเยอะแต่เพลงช้าเพราะไหมมีแต่เพลงเพราะๆแต่ไม่รู้ว่าใครร้องประมาณสามสามเพลงแหละ ที่ผมได้ยิน
เขาเขากับคู่เขาสิสรรหาแบบ
แต่ว่ายังไม่ได้เลือกคนร้องแต่ว่าเหมือนครูเอาเพลงมาไว้ก่อน
เออ คือครูครูกลุ่มนี้เขาจะเป็นครูที่ไม่ไม่ได้สอนสเต็ปลอยเลย
ครับ
มันจะเป็นสเต็ปเป๊ะๆตามตามเนื้อหาของเพลงไม่มีสเต็ปลอยแม้แต่เพลงหนึ่ง จังสีหน้า นั่นละ
ก็คือ
คู่นี้สิเป็นจังซั่น
คือคือคืออยู่ในใจตีเนี่ยแม่ที่คิดไว้สองแบบแบบหนึ่งคือเป็นโชว์แบบ ลูกทุ่งยิ่งใหญ่อลังการคนคนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ หมอลำแบบออกมาแล้วฟ้อนคนลุกฟ้อนฮือฮือเท่ากับฟ้อนคือกันจังซี่
อืม
ก็เลยคิดว่าแบบใดมันสิดีเพราะว่าตี้อยากออกแค่หนึ่งตันจบ ที่บ่อยากออกหลายหลายอย่างสิเพราะว่าที่ต้อง
นั่น
ให้คนน้องคนอื่นเจ้าของก็สิได้มาแต่งตัวเตรียมลำเรื่องจังซี่
เขาต้องจัดให้ balance กัน
เพราะว่ามันก็สิมีเพลงศึกชิงนางอยู่แล้วแม่นบ่แต่มันก็สิเป็นสองแล้ว
เออ ศึกชิงนางนี่มันต้องเล่นเป็นละครเพลง หรือสิเล่นเป็นตลกเพลงศึกชิงนาง เพราะว่าหรือสิเล่นแบบไหนใส่จังจังเอามาคุยกันกับพวกผู้ของความคิดซอยแต่ครูแจกกับเบิงฟังไประดับหนึ่งแล้วล่ะเราก็ว่าจัดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เราบอกแม่น่ะให้ไปคุยกับครูหน่อยนำ ครูน้อยนี่คือคือมาเฮ็ดโชว์ว่าครูน้อยนี่ถนัดเสียงสีแสง ถ้าครูน้อยได้มารวมซอยนำก็คือเสียงสีแสงมันก็สิออกมาดี มันต้องมีสร้างที่เฮ็ดเสียงสีแสงประกอบนำมันจังสิออกมาได้สมบูรณ์จังซี่นะเดี๋ยวนี้เฮาเฮาบ่แม่นว่าเฮาบ่สร้างเฮาสร้างคักอยู่เด้ปีนี้ สร้างคักอยู่ ย่านแต่สิ่งบางอย่างมาเบียดเบียนที่ มันสิบ่ได้ลำ สมสร้างนี่ก็ว่ามันคิดว่าเฮ็ดคักเออจังนั้นเห็นบ่เทียงเสียง อากาลงมาใหม่นั่นเป็นแผ่นกองเก่งๆเสริม เครื่องเสียงก็เสริม เออเราซื้อมาเสริมลำโพงเครื่องเสียงทุกอย่างเขาลงทุกอย่างอยู่นี้กรณี เฮ็ดก็เลยตั้งใจอยากให้ลูกเต้าตั้งใจทุกคน แล้วก็อย่าให้จิตใจมัน ใส่เสไปทางอื่นต้องปักหลักให้มันมั่น มันต้องมีเสาเอกเสาโทเด้ สร้างบ้านก็ต้องมีเสาเอกเสาโทหมอลำคือกันต้องมีเสาเอกเสาโทคือกัน อย่าให้มันล้ม ห้ามล้มนะไล่ ไออาร์มเด้เขามาดู มานั่งนี่